กลางป่าลึกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงมีซากหินเก่าแก่ตั้งตระหง่าน คือปราสาทตาเมือนธม สถานที่ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจของอาณาจักรขอมโบราณ หากคุณก้าวเข้าไปใกล้ คุณจะพบว่าหินทุกก้อนมีร่องรอยเวลา และทุกซอกมุม ดูเหมือนซ่อนความลับบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ว่ากันว่า ณที่แห่งนี้มีศิลาจารึกคำสาปถูกสลักขึ้นโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เพื่อปกป้องราชบัลลังก์และลงโทษผู้คิดทรยศต่อพระองค์ คำสาปนั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำอันน่าสะพรึง ผู้ใดคิดคดต่อกษัตริย์ จะถูกทำลายล้างทั้งตระกูล เลือดเนื้อจะกลายเป็นทาสของต่างชาติ พี่น้องจะหันดาบฆ่าฟันกันเอง ลูกหลานจะไม่เจริญรุ่งเรือง และจะจมอยู่ในความมืดมน ตลอดกาล รายร้อยปีผ่านไป ตำนานเล่าว่าคำสาปยังคงไม่จางหาย บางครั้ง ผู้นำในแผ่นดินนี้ ต่างต้องการครอบครองปราสาท เพื่อทำพิธีลบล้าง หรือผูกมัดอำนาจไว้กับตนเอง แต่จนถึงวันนี้ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าคำสาปมีจริงหรือไม่ ชาวบ้านละแวกนี้เล่าว่า บางคืน หากยืนฟังเงียบๆที่หน้าปราสาท คุณจะได้ยินเสียงสวดสาปแช่งแผ่วเบา ลอยมากับสายลม เหมือนวิญญาณโบราณยังคงเฝ้ามอง คอยเตือนว่า ผู้ใดทรยศต่อกษัตริย์ จะไม่มีวันสงบสุข มีเรื่องเล่าขานว่า ครั้งหนึ่ง นักโบราณคดีหนุ่มพยายามลบคำสาป เขานำเทียนและเครื่องบูชาเข้าไปกลางวิหาร แต่ไม่นาน เขากลับป่วยหนักโดยหาสาเหตุไม่ได้ ก่อนสิ้นใจ เขาพูดเพียงว่า ผมได้ยินเสียงสาปทุกคืน มันไม่เคยเงียบ นับแต่นั้น ไม่มีใครกล้าแตะต้องศิลาจารึกอีก ทุกคนต่างปล่อยให้ปราสาทตาเมือนธม ยังคงยืนตระหง่าน ราวกับเป็นพยานของอดีต และเป็นกรงขังวิญญาณแห่งคำสาป แต่คำถามยังคงอยู่ คำสาปขอมเป็นเพียงตำนานที่เล่าต่อกันมา หรือเป็นพลังมืดที่ยังคงเฝ้าจองเวรจนถึงปัจจุบัน และหากคุณกล้า ลองไปยืนคนเดียวที่หน้าปราสาทในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง บางทีอาจได้ยินเสียงใครสักคนกระซิบชื่อคุณ พร้อมคำสาปที่ยังไม่เคยถูกลบล้าง